3ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์หนึ่ง64
ผมจะมา ทดสอบฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งที่มีในรถ BYD ของเรานะครับ ก็คือฟังก์ชัน V2L นะครับ ย่อมาจาก Vehicle to Load นะครับ แปลเป็นไทย ก็คือการจ่ายกระแสไฟจากรถของเราเพื่อไปใช้ใน กิจการอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แคมปิ้งนะครับ เปิดไฟส่องสว่าง เปิดพัดลม นะ แต่วันนี้นะครับผมจะทำในสิ่งที่ยังไม่เคยเห็นใครทำนะครับ ก็คือเอารถของเรานะครับ ไปจ่ายไฟ ช่วยเหลือรถไฟฟ้าอีกคันหนึ่ง ถ้าเขาแบตหมดนะครับ หรือ แบตเขาใกล้หมดนะครับ ไม่ 0% อาจจะ 1% 2% 3%นะครับ เพื่อเติมไฟ ให้เขา สามารถเคลื่อนที่ออกจากจุดจุดนั้น เพื่อไปหาจุดชาร์จที่เร็วกว่า ไม่ว่าจะเป็น AC หรือ DC ก็ตามนะครับ ให้เขาพ้นจากการที่ต้องขึ้นรถสไลด์นะครับ เดี๋ยวไปทดลองกันครับว่า มันทำได้จริงหรือไม่ สำหรับรถที่ จะสมมุติว่าแบตอ่อนต้องชาร์จวันนี้นะครับ จะเป็นรถ MG EP นะครับ ซึ่งเป็นรถของเพื่อนสนิทผมนะครับ และเราจะจ่ายไฟจากรถ BYD นะครับ ผ่านพอร์ต V2L นะครับ อันดับแรกมาดูอุปกรณ์นะครับ มันจะอยู่ในถุง ซึ่งถุงอยู่ ในกล่องสีดำนะครับ ที่มีปลั๊ก Emergency Charge นะครับ แกะออกมาผมไม่เคยใช้มาก่อนเหมือนกันนะครับ แกะออกมา ก็ เอาไปเสียบที่ ช่องชาร์จนะครับระหว่างที่เพื่อนผมก็ยังขยับรถนะครับ ให้ตำแหน่งมันสามารถเชื่อมกันได้นะครับ ก็เรามาเตรียมอุปกรณ์นะครับ หลังจากนั้นเสียบไปตาม ช่องที่มีไว้เลยนะครับ ไม่ได้ยากเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เหมือนเสียบชาร์จเลยนะครับ เสร็จปุ๊บ ก็ทำการ เอาสายของรถจริงๆใช้ของ BYD ก็ได้นะครับ แต่นี้อันนี้เพื่อนเอาของ MG ออกมานะครับ ก็เป็น Emergency Charge ของ MG นะครับ ก็เสียบเข้าไป หลังจากนั้นก็เราจะเริ่ม ปล่อยไฟครับ ตรงนี้นะครับที่ปลั๊ก ของตัว V2L Load ของ BYD เนี่ยมันจ่ายไฟได้อยู่ที่ 10 แอมป์นะครับ ซึ่งก็จะพอดีกับการใช้ Emergency Charge ไม่ว่าจะเป็นของ BYD หรือของ MG ก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้นะครับ นาทีสำคัญที่ทุกคนอยากรู้นะ เรามาดูที่หน้าจอครับว่ามันชาร์จหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่า มันชาร์จนะครับ ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ 63% นะ แสดงว่ามันชาร์จอยู่นะ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆรถ ตรวจสอบความเรียบร้อยนะ แล้วก็ไปดูที่ตัว รถ BYD ของเราด้วยนะครับว่า สถานภาพการจ่ายไฟที่หน้าจอมันบอกอะไรบ้างนะครับลองเปิดดูสิ จะเห็นว่าที่หน้าจอเล็กนะครับ ตรงขอบเดิมมันไม่ใช่สีเหลืองอย่างนี้เนาะมันจะออกสีขาวใช่ไหมครับ ตอนนี้เป็นสีเหลืองนะครับ มันบอกสถานภาพว่า discharging นะครับ พอมาดูที่จอกลางนะครับ เข้าไปที่เมนู พลังงานใหม่นะครับ ก็ การจัดการพลังงาน ก็ไม่เห็น อะไรที่เป็นนัยยะบอกว่าเรากำลังจ่ายไฟออกนะครับ ยกเว้นแต่จอเล็กนะที่ผมบอกไปนะครับ ขึ้นชัดๆเลยนะครับ เป็นขอบออกเหลืองๆนะ แล้วก็เขียนว่า discharging power นะครับ ถือว่าบอกชัดเจนที่จอเล็กแล้วล่ะนะครับ ทีนี้ เรามาดู ที่ รถที่แบตอ่อนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่า เปอร์เซ็นต์มันขึ้นมานะครับ จากเดิมที่ 63 นะครับ เป็นที่ 64% นะครับ แสดงว่า เอารถ BYD ของเราไปชาร์จรถอื่นที่แบตอ่อน สามารถทำได้นะครับ และสุดท้ายนะครับ ต้องขอบคุณเพื่อนผมนะ ทั้งสองคนเลยนะครับ ที่ช่วย เอารถมาทดสอบกันนะครับทำให้รู้ว่ามันสามารถชาร์จได้ หายสงสัยนะครับ แล้วก็เกิด แนวความคิดใหม่นะครับ ในการช่วยเหลือรถที่แบตหมดนะครับ อย่างน้อยก็ ต่อระยะ จากที่เขาต้องขึ้นรถยกรถสไลด์นะครับ ก็ไม่ต้องนะเติมให้เขาสักเปอร์เซ็นต์ 2% 3% นะครับ ให้เขาพอที่จะเคลื่อนที่ไปสถานีชาร์จ ที่เร็วกว่านะจะเป็น DC หรือ AC ก็ตาม ได้นะครับ ถือว่า เป็นไอเดียที่ดีเลยนะครับ และสามารถทำได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ สวัสดีนะครับ